สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสูตรตัวเดียวสูตร2ตัวนะคะ สูตรที่1นะคะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักหน่วย แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่2นะคะ ใช้หลัก10คลิปนี้จะมี2สูตรนะคะ สูตรที่2ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่2สูตรที่1นะคะ หลักหน่วยหน้า1นะคะ9บวกนะคะ2 9บวก2นะคะ ได้11เลขเด่นนะคะ ตัวเดียวก็คือ1สูตรที่2นะคะ สูตรที่2สูตรที่2นะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่2นะคะ ใช้หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะ2บวก0บวก9นะคะ คงที่2บวก0นะคะ บวก9ได้11เลขเด่นตัวเดียวนะคะก็คือ1เลขที่ออกนะคะ116เข้าที่1นะคะ งวดต่อมานะคะ4นะคะ หลักหน่วย บวก6หลัก10นะคะ4บวก6ได้10นะคะ เลขเด่นตัวเดียวก็คือ0งวดถัดมานะคะขออภัยค่ะ สูตรที่2นะคะ สูตรที่2 6บวก4นะคะ บวก9คงที่6บวก4บวก9นะคะ ได้19 เลขเด่นตัวเดียวนะคะ สูตรนี้ก็คือ9เลขที่ออกนะคะ6 9 0นะคะ สูตรที่1เข้าที่0หลักหน่วยนะคะ สูตรที่2เข้าที่9หลัก10วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ จะมีเสียงฝนนิดนึงนะคะ ถัดมานะคะ5หลักหน่วยนะคะ บวก4หลัก10ได้9นะคะ สูตรที่2นะคะ0บวก0บวก9คงที่นะคะ ได้9นะคะ เลขที่ออกนะคะ593สูตรที่1นะคะ เข้าที่9หลัก10สูตรที่2ก็เข้าที่9หลัก10เหมือนกันนะคะ งวดต่อมานะคะ งวดต่อมา4นะคะ บวก6 4หลักหน่วยบวก6นะคะ หลัก10 4บวก6นะคะได้10ใช้0นะคะ สูตรที่2 7นะคะ บวก4บวก9คงที่7นะคะ บวก4เป็น11บวก9เป็น20นะคะ เลขเด่นตัวเดียวคือ0เลขที่ออกนะคะ5 0 4นะคะ เข้าที่0หลัก10เหมือนกันนะคะ งวดต่อมานะคะ8หลักหน่วยบวก1หลัก10นะคะ ได้9 สูตรที่2นะคะ4บวก6บวก9คงที่4บวก6บวก9นะคะได้9สูตรนี้นะคะถ้าใช้ตัวเดียวนะคะก็จะ เด่น9ตัวเดียวนะคะแต่ค่าบวก1นะคะก็จะเป็น9แล้วก็0นะคะ แถวนี้นะคะคือสูตรที่1นะคะแถวนี้คือสูตรที่2นะคะ สูตรที่1และสูตรที่2นะคะเพิ่งเดินได้4งวดเหมือนกันนะคะ สูตรที่2นะคะเดินที่หลัก10อย่างเดียวนะคะถ้าสังเกตนะคะ1งวดแรกนะคะเข้าที่หลัก10 2งวดแรกเข้าที่หลัก10งวดที่3นะคะก็เข้าที่หลัก10งวดที่4ก็เข้าที่หลัก10แต่สูตรที่1นะคะ งวดแรกนะคะเดินที่หลัก10งวดที่2เดินที่หลักหน่วยนะคะงวดที่3เดินที่หลัก10งวดที่4ก็เดินที่หลัก10นะคะ ระยะการเดินนะคะก็4งวดเหมือนกันนะคะ เดินที่ แถวเดียวนะคะ แถวที่2ยังไม่เดินเนาะแต่แอดก็เผื่อไว้นะคะ เผื่อว่างวดก่อนเนาะ สังเกตนะคะเลขออกเนาะ690นะคะ5909มา2ครั้งนะคะเผื่องวดนี้ ฉลับมาที่0นะคะคลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้นะคะตัวเดียวก็คือ9นะคะถ้าใช้2ตัวก็คือ9แล้วก็0นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ